หลังจากที่คลิปที่แล้วโมพาไปชมวิธีการผลิตกระสุนขนาด.22 ชนวนริมตั้งแต่เริ่มผลิตจนกระทั่งแพ็คลงกล่องแล้วนะคะ คลิปนี้เรามาต่อกันที่กระสุนชนวนกลางของอาร์มสกอร์กันค่ะ เริ่มจากโซนแรกนะคะ cupping ที่นำแผ่นทองเหลืองมากดเป็นถ้วย cup ให้ได้ขนาดกระสุนที่ต้องการก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ cup ก็จะถูกนำมายืดปลอก ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยก็มีการทำการยืดปลอกขนาด.45 .357 แล้วก็ 7.62 อยู่ค่ะ เครื่องจักรแค่โซนนี้นะคะ ก็เยอะมากๆเลยนับไม่หมดเลย แล้วก็เครื่องจักรเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่าโรงผลิตของชนวนริมมากเลยค่ะ เมื่อได้ปลอกมาแล้วก็จะไปสู่โรงผลิตถัดไปกันเลยค่ะ ซึ่งก็จะใหญ่มากๆเลย แล้วก็ถูกแบ่งออกเป็นหลายโซนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตัดปลอกให้ได้ขนาดมาตรฐานของแต่ละขนาดกระสุนค่ะ รวมถึงเครื่องจักรจะทำการขึ้นรูปขอบจานท้ายที่ไว้สำหรับให้ขอรังปลอกดึงปลอกกระสุนออกมาจากรังเพลิงตอนที่คัดปลอกนะคะ แล้วก็เจาะรูจานท้ายไว้สำหรับใส่ primer ด้วยค่ะ หมดขั้นตอนนี้แล้วเราก็ถือว่าได้กระสุนที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ในโซนถัดไปเนี่ยเรามาดูการผลิตหัวกระสุนกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังผลิตหัวกระสุนขนาด 5.56 แล้วก็ 7.62 อยู่ ขั้นตอนนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่คือการเผาคอกระสุนขนาด 5.56 ค่ะ ซึ่งโมได้ความรู้มาว่าข้อแตกต่างในการผลิตระหว่าง 5.56 กับ.223 นอกจากปริมาณดินขับแล้ว กระสุน 5.56 เนี่ยต้องผ่านกระบวนการเผาคอกระสุนแบบนี้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของทองเหลืองสำหรับรองรับแรงดันกระสุนที่สูงกว่า.223 นะคะ เพื่อลดโอกาสที่ปลอกกระสุนจะแตกได้ค่ะ ปลอกกระสุนและหัวกระสุนที่ผลิตเสร็จแล้วก็จะถูกมารวมไว้ในห้องนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงกระบวนการประกอบนะคะ ทางโรงงานจะมีการตรวจสอบปลอกกระสุนที่ผลิตด้วยมือคนอีกครั้งหนึ่งโดยดูว่าลักษณะภายนอกเนี่ยว่าได้ทรงที่สมบูรณ์หรือไม่นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นสาวโรงงานนั่งกันเต็มเลยค่ะ ห้องข้างๆกันจะเป็นกระบวนการใส่ primer ไปในจานท้ายนะคะ อันนี้เป็นกระสุนขนาด.22 PCM นะคะ ซึ่งเป็น.22 ที่เป็นชนวนกลางค่ะ ที่นำปลอกกระสุน 5.56 มาตัดแล้วบีบคอให้แคบนะคะ โม confirm เลยว่า.22 PCM นี่คือยิงสนุกมากเลยค่ะทุกคน ภายในห้องเดียวกันนะคะ ก็จะมีเครื่องประกอบกระสุนด้วยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังประกอบกระสุนขนาด.300 Blackout อยู่ค่ะ ซึ่งเครื่องเนี่ยก็จะมีการเติมดินไปในปลอกกระสุนนะคะ แล้วก็อัดหัวกระสุนลงไปค่ะ จะเห็นว่าใน 1 วันโรงงานก็จะผลิตกระสุนค่อนข้างหลากหลายขนาดเลยนะคะ ก่อนที่จะแพ็คลงกล่องทุกนัดนะคะ ก็จะมีการตรวจสอบโดยคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่พนักงานนะคะเขาก็จะดูรอยตำหนิในจุดต่างๆ ซึ่งละเอียดมากๆเลยทุกคน โบก็ขอหยิบดูชิ้นที่ถูกคัดออกนะคะ หาเจอไหมคะทุกคนรอยขีดเล็กๆ ตรงปลอกกระสุนค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการสุ่มนำกระสุนในแต่ละล็อตนะคะ มาทดสอบในอุโมงค์ก่อนที่จะจบด้วยการแพ็คลงกล่องค่ะ